สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กันในช่องรถเก๋งมือสองน่าใช้นะคะเอเซียทอโต้เป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัททอโต้นะคะ วันนี้นะคะจัดรถหรูสไตล์ผู้บริหารมาให้รับชมอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ใครตามหาตัวไฮบริดนะคะบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ออกห้างป้ายแดงล้านกว่านะคะ วันนี้เหลือแค่ 819,000 เท่านั้นเองได้ตัวรองท็อปด้วยสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid นะคะ ได้รถปี 2019 เลขไมล์120,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ รถหน่วยงานตรวจระวังประวัติศูนย์นะ เข้าศูนย์maintenance ทุก 10,000 กิโลนะคะ ตรวจสอบได้แน่นอนไมล์แท้นะคะ รถสภาพเดิมสภาพนางฟ้ากิ๊บๆเลยรายละเอียดตัวรถเป็นไงพารับชมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะได้ไฟหน้า bi-beam LED เรียบร้อยนะคะ แบบโปรเจคเตอร์ daytime running light หล่อๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีให้ด้วยกัน 2 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ตามสไตล์ไฮบริดเขาเลยนะคะ จะเป็นสีเหลี่ยมเงินแบบนี้นะคะ ตัวรถบอดี้เหลี่ยมสันคมทุกจุดทุกมุมเดิมโรงงานสภาพกริบๆเลยนะคะ ได้ล้ออลอย two-tone แบบนี้เลยนะคะล้ออลอยจากโรงงานนะคะ ขออภัย ขนาด 5 รูนะคะนี่ ในส่วนของยางเดี๋ยวเราดูแลให้นะคะ ได้ยางปีใหม่ๆไปใช้แน่นอนนะคะนี่ขอบ 17 นิ้วแบบนี้เลยสภาพสวยโลโก้ไฮบริดตัวหนังสืออยู่ครบทุกจุดทุกมุมนะคะ กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะตัดด้วยเส้นโครเมียมด้านล่างมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวและได้ blind spot sensor ด้วยนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกได้กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันมือเปิดได้โครเมียมแบบนี้เลย มาดูด้านในกันนะคะสำหรับคันนี้ด้านในจะได้เป็นเบาะหนัง สภาพสวยๆ ตึงๆ เลยคุณพี่ไม่มีฉีกขาดไม่มียับไม่มีย่นนะคะตะเข็บแน่น ๆ แบบนี้เลยนะนี่ภายในสวยนะคะตกแต่งคอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้แบบนี้นะลายหินอ่อนแบบนี้เลยสภาพสวยคอนโซลสะอาดสะอ้านนะพี่ๆแล้วมาดูตัวนงตัวน็อตกันน็อตเดิมทุกจุดนะคะรับประกันเลยรับประกันโครงสร้างให้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไม้นะคะนี่ตัวนงตัวน็อตเดิมสติกเกอร์มอกนะคะไม่มีลอกแบบนี้เลยรถไม่มีกลับสีตีลังกานะคะแผ่นเพจตรงรุ่นได้รถปี 2019 เลยนะคะแล้วมาดูตัวโครงสร้างกัน นี่ แกะโครงสร้างให้ดูนะคะ <coughs> โครงสร้างนะคะก็สภาพสวยแบบนี้เลยนะนี่ ตัวเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตนะคะเรียงกันลึกๆสวยๆเลยนะรับกันรถโครงสร้างเดิมการันตีไมล์แท้เข้าศูนย์เช็คระยะทุก 10,000 กิโลนะคะมาดูด้านหลังกันนะคะในส่วนของเบาะตอนที่ 2 นะคะ นี่กว้างๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะสภาพใหม่ๆกริบๆถาดยางรองเท้ามีให้แบบครบๆตัวเบาะไม่มีช้ำเลย ไม่มีฉีกขาดนะคะมาพร้อมกับที่พักแขนแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่วางแก้วให้ 2 ตำแหน่งแบบนี้เลยโหภายในบอกเลยว่าสะอาดสะอาดนะคะนี่มีม่านอัตโนมือให้แบบนี้นะคะ เป็นม่านบังแดดนะสองฝั่งเลยนะ นี่สองฝั่งนะคะแล้วก็กระจกได้ปรับออโต้แบบนี้ทุกบานนะคะ แล้วก็แอร์ตอนหลังมีให้ 2ตำแหน่งครบๆแบบนี้เลยนะ ใครตามหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยมีไฟ ambient light ให้ส่องสว่างให้นะคะ ตรงประตูแบบนี้เลย มาดูด้านท้ายกันสำหรับคันนี้ก็ได้ไฟท้ายนะคะแบบ LED เช่นเดียวกัน เซ็นเซอร์กะระยะมีให้นะคะ4ตำแหน่งเลยนะ ด้านหลังนะคะ ป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ เป็นโลโก้ Camry คาดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้นะคะสภาพสวยแล้วก็เดี๋ยวเราเปิดข้างหลังให้ดูนะคะ สามารถกดเปิดได้จากรีโมทแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านหลังบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ แล้วก็มาดูตัวโครงสร้างกันนะคะนี่แกะโครงสร้างให้ดูนะน็อตเดิมทุกจุดไม่มีกระดิกเลยนะคะตัวเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตนะ sealer เดิมๆนะคะนี่เรียงกันนะนี่เป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะคะ เห็นชัดเจนนะคะนี่เห็นชัดเจนเลยนะเม็ดอาร์ตนะคะ แบบนี้นะ ตัวฟูกอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะกระโปรงกระเป๋านะคะ แล้วก็ยางอะไหล่มีให้แบบครบๆนะได้ยางใหม่ด้วย เครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะ ซีลทางมะพร้าวนี่ รับประกันรถไม่มีจมน้ำนะคะ ไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะ รับประกันได้เลยนะคะ body ตัวรถนะนี่พี่ๆดูได้เลยนะโหเงาวับแบบนี้เลยนะคะบอกเลยว่ารถเราดูแลดีทุกคันนะคะ ทุกคันจริงๆ มาดูในส่วนของออปชันการได้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากแผงประตู แผงประตูนะคะ ได้เป็นระบบ central lock นะ แล้วก็ปรับกระจกออโต้ทุกบานแบบนี้เลย Memory Seat ให้ 2 ตำแหน่งนะคะ สามารถปรับได้จากปุ่มเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดนะคะ ไม่มีกระดิกเลย ไม่มีขยับเขยื้อนนะคะนี่สติกเกอร์ความดันลมยางต่างๆ อยู่ครบๆแบบนี้นะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็ระบบเป็น Engine Start กุญแจได้แบบ Smart Keyless นะคะพวงมาลัยก็ได้แบบ Multi Function นะคะนี่ เต็มระบบสองข้างนะคะ สั่งการผ่านพวงมาลัยได้นะคะ แล้วก็ มี cruise control นะคะ และมาพร้อมกับเกียร์ paddle shift ด้วยนะคะมีให้แบบครบๆเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ในส่วนของตัวจอกลางนะคะ ได้สัมผัส touch screen คันนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะ แล้วก็ กล้องถอยนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ T-Link แบบไร้สายได้นะคะ ได้แอร์ปรับออโต้แยกอิสระซ้ายขวาให้นะคะ แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอล wireless charger นะคะ มีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าโหมด normal sport มีให้แบบครบๆนะคะ อยากขับความเร็วประมาณไหนนะคะ กดปุ่มได้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญมีหลังคาซันรูฟให้แบบนี้ โอ้โห บอกเลยหรูหราสุดๆนะคะ ใครได้ไปคุ้มมากๆ เลขไมล์แค่ 120,000 กิโลตามการใช้งานจริงนะคะ มาดูห้องเครื่องกันนะ ในส่วนของห้องเครื่องนะ มาดูกัน สำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้านะคะ นี่พี่ๆดูสังเกตได้เลยนะคะ ตัวห้องเครื่องโหใหม่ๆกริบๆแบบนี้เนี่ยหม้อนงหม้อน้ำอยู่ในสภาพดีนะ แล้วก็ตัวห้องเครื่องนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลไหลเยิ้มอย่างแน่นอนสายไฟนี่แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยนะ แล้วก็ไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะด้วยนะคะนี่แบตเตอรี่เดี๋ยวเราดูแลให้นะคะยังอยู่ใน warranty แน่นอนนะคะแล้วก็ตัวนงตัวน็อตนะเดิมทุกจุดไม่มีกระดิกไม่มีขยับเขยื้อนรอยเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตโอ้แบบนี้รอยเหรียญบาทนะคะแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์เลย สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบๆ sealer เดิมๆนะคะตัวฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะคะ ภาษีพรบนะคะ เดี๋ยวเราจัดการต่อให้หมดทุกอย่างเลยกรองแอร์กรองอากาศเป็นถ่ายของเหลวเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ดูแลให้รับประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะ1ปีหรือว่า 10,000 กิโลนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้เป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid นะคะ ได้รถปี 2019 นะคะ ราคาดี 819,000 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 15,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตลอดสัญญาเลยนะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ และอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านหรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากซื้อสดนะคะ เราก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะ มีบริการส่งรถให้นะคะ ถึงหน้าบ้านเลยเช่นเดียวกันนะคะแต่คิดตามระยะทางนะ ของแถมจัดเต็มแน่นอนนะคะ หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามทักแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันคลิปหน้าจะมารีวิวรถเก๋งนะคะ สภาพดีสภาพสวยให้ได้รับชมอีกแน่นอนสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะ เข้ามาได้ที่เต็นท์รถบริษัททออโต้นะคะ อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะคะ และอีกหนึ่งสาขานะคะอยู่สี่แยกมีนบุรีกรุงเทพซอยสุวินทวงศ์1/1นะคะ ของเราจะมี 2 สาขาด้วยกัน เข้ามาแล้วเข้ามาถามหาเอเซียได้เลย หรือว่าโทรมาได้ที่ contact ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ